สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinkpong channel นะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการ unbox ไปวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะช่วงที่หายไปก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคนช้อปปิ้งทุกวันเลยนะคะ
คะ
แล้วตอนนี้มีกล่องพัสดุที่รอแกะอีกเยอะมากๆเลย ใครที่รอดูอยู่กดติดตามไว้ได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มแกะกล่องแรกเลยนะคะ
คะ
กล่องนี้พิงสั่งมาจาก Shopee ค่ะของที่ได้มาชิ้นแรกจะเป็น
ค่ะ
Lego My Melody ค่ะ แต่ว่าพิงขอยังไม่แกะให้ดูนะคะ ทุกคนใครอยากให้พิงแกะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่
ค่ะ
2 ค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยตอนที่จะซื้อลังเลมากๆเลยนะคะ ว่าจะเอาดีไหมสรุปก็ได้มานะคะ น้องจะเป็นสำหรับวันคริสต์มาสนะคะน้องเป็นแท่นอะคริลิกเอาไว้ตกแต่งโต๊ะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันจะสวยมากๆเลย มาต่อกันที่ชิ้นนี้นะคะ
เลย
ชิ้นนี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าซื้อที่ไหนสรุปก็คือได้มาจาก Shopee นะคะ สามารถแคปรูปไปถามร้านได้ค่ะมีใครเป็นแบบพิงไหมคะ
ค่ะ
เวลาที่เราซื้อของมาค่ะ พิงจะชอบแกะป้ายออกเลยนะคะ บางคนเขาบอกว่าอยากแกะเดี๋ยวราคาจะตก แต่สำหรับพิงนะคะ พิงไม่ได้ขายอยู่แล้วค่ะ ทุกคนซื้อมาสำหรับใช้นะคะ เวลาที่ได้มาก็จะแกะป้ายออกไปเลยค่ะ มาต่อกันที่หมวดเครื่องเขียนกันบ้างนะคะ รอบนี้พิงก็ได้กระดาษมาทั้งหมด 3 แพ็คค่ะ เป็นกระดาษ memo ของน้อง My Melody เดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คแรกค่ะ ใน 1 แพ็คเนี่ยเขาจะมีลายประมาณ 6-7 ลายอะค่ะ พิงไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่ลายนะคะ ลืมนับด้วย มาต่อกันที่แพ็คที่
ไม่
2 นะคะ แพ็คนี้ก็คือน่ารักมากค่ะ ปกคือสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูลายข้างในกันนะคะใครชอบสะสมกระดาษ
มี
memo ของ Sanrio แบบพิงบ้างไหมคะ พิงชอบมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เลยค่ะ ชอบซื้ออย่างเดียวเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คสุดท้ายนะคะ
แล้ว
แพ็คสุดท้ายก็น่ารักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าถามพิงพิงชอบแพ็คที่ 2 มากกว่าไปต่อกันที่ของชิ้นต่อไปนะคะ
ไป
อันนี้ก็จะเป็นกล่องโมเดลรถค่ะทุกคน ซึ่งพิงก็เลือกมาเป็นน้องไมเมนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้านในนะคะ ด้านในจะมีอุปกรณ์มาทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะทุกคน และอยากจะบอกว่ามันน่ารักมากๆเลย ใครยังไม่มีน้องคนนี้ไปซื้อด่วนที่บอกนะคะ
อย่าง
เขามีอุปกรณ์มาให้ 3 ชิ้นค่ะ อันแรกก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บโมเดลรถนะคะ ตัวกล่องจะเป็นน้องไมเมค่ะส่วนโมเดลรถจิ๋วก็จะเป็นน้องเคโลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โมเดลด้านบนน่าจะเป็นน้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะตัวดำๆเรียกไม่ถูกเหมือนกันใครรู้ว่าน้องชื่ออะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกพิงหน่อยนะคะ
ถ้า
เราไปต่อกันที่ของชิ้นต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะมาอีกกล่องนึงนะคะ ไม่ใช่กล่อง Shopee นะของชิ้นนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปากกาแล้วก็
ของ
memo ของน้องคิตตี้นะคะ ซึ่งหลายคนก็รู้ว่าพิงชอบไมเมใช่ไหมแต่ทำไมถึงซื้อคิตตี้มา ก็เพราะว่าที่ใส่ปากกาของน้องคิตตี้อันนี้ค่ะ
มา
เขาเป็นโทนสีชมพูเหมือนกับไมเมพอดีเลย พิงก็เลยสั่งมาเลยค่ะมาต่อกันที่กล่องต่อไปเลยค่ะ
มา
อันนี้จะเป็นแท่นเทปไมเมนะคะ แล้วก็ด้านในเขาจะมีเทป My Melody แถมมาให้ทั้งหมด 3 ม้วนด้วยค่ะในส่วนของแท่นเทปไมเมอันนี้ก็คือหายากมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พิงตามหานานมากกว่าจะได้ พอได้แล้วเนี่ยกรี๊ดมาก ด้านบนของตัวแท่นเทปอะค่ะ เขาสามารถเปิดออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เทปของ My Melody หมดเนี่ย เราเอาเทปอย่างอื่นมาใส่เปลี่ยนได้นะ ส่วนที่เป็นด้านหน้านะคะ เขาก็จะเอาไว้สำหรับตัดเทปได้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ เปิดด้านบนได้นะทุกคน มาต่อกันกล่องต่อไปเลยค่ะ พิงบอกแล้วว่าช่วงนี้ช้อปปิ้งหนักมากค่ะ ถึงจะห่างหายจากการทำ YouTube ไปนานแต่การช้อปปิ้งก็ยังคงเหมือนเดิมของชิ้นนี้นะคะ
ของ
ก็จะเป็นของแต่งโต๊ะของ My May อีกแล้วค่ะ แต่พิงไม่แน่ใจว่าจะเรียกน้องว่าลิ้นชักดีหรือว่าเรียกว่าอะไรดี ขอเรียกน้องว่าลิ้นชักแล้วกันนะคะ
ขอ
ของสิ่งนี้เนี่ยเอาไว้ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะตั้งแต่งโต๊ะ สวยๆก็ได้ เวลาใช้งานนะคะ จะเปิดด้านข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเปิดด้านบนก็ได้นะคะ น้องเปิดได้2 step ค่ะ พิงก็สั่งมาทั้งหมด 4 อันนะคะ แต่ว่ายังไม่จุใจค่ะ เดี๋ยวถ้าเจออีกก็จะสั่งมาอีกนะคะ อยากได้สักประมาณ 6 หรือ 8 อัน มาต่อกันที่พัสดุกล่องนี้นะคะ ทุกคนพิงอยากจะบอกว่ากรี๊ดมากเป็นพัสดุที่ตามหามานานค่ะ ได้มาถึง 3 อันเลย แต่สิ่งที่เสียใจก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคนน้องไม่มีลาย My Melody ค่ะ มีเป็นลายคิตตี้นะคะ Little Twin แล้วก็โปชโกะค่ะ น้องจะเป็นลิ้นชักที่เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกอะค่ะ ทุกคนมีขนาดที่เล็กมากเลยนะคะ เอาไว้ใส่พวกพวงกุญแจหรือว่าเข็มกลัดอะไรแบบนี้แต่ที่ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นลาย Little Twin ค่ะ เพราะว่าโทนสีของน้องเป็นสีชมพูใกล้เคียงกับ My May กล่องเมื่อกี้ที่ว่าใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เจอกล่องนี้ไปกล่องนี้ใหญ่กว่าค่ะ กล่องนี้ก็คือเป็นของสะสมของคนเก่านะคะ พิงก็ไปขอซื้อต่อเขามาค่ะ เวลาที่คนถามพิกัดของต่างๆบนโต๊ะพิงอะค่ะ พิงมักจะตอบไม่ค่อยได้นะคะ เพราะส่วนใหญ่พิงก็ซื้อมือสองมาเหมือนกัน และที่ต้องซื้อมือสองก็เป็นเพราะว่าของพวกนี้ไม่มีผลิตแล้วก็ไม่มีขายในช็อปแล้วค่ะ ก็เลยต้องไปขอซื้อคนที่เขาเลิกสะสม มาพูดถึงของชิ้นแรกในกล่องนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตของ My May นะคะ เขาจะมาในรูปแบบบ้านค่ะ น่ารักมาก ชิ้นต่อไปก็จะเป็นปากกาคทานะคะ สามารถเขียนได้นะ แล้วก็ด้านในจะมีกระดาษโน้ตด้วยค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู จะบอกว่าพิงเป็นคนที่แพ้อะไรพวกนี้มากๆเลยค่ะ แพ้อะไรที่มันน่ารักตะมุตะมิแบบนี้มาก เห็นก็คือ F หมด ตัวปากกาก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ จะใช้เขียนหรือว่าจะใช้เป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้ค่ะ และเชื่อว่าทุกคนต้องรอดูชิ้นนี้แน่ๆเลยค่ะ น้องจะเป็นบ้านนะคะ ทุกคนเป็นบ้านที่เป็นลิ้นชักอะค่ะ ใส่ของได้ด้วย ตัวหลังคาของเขาสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นพวกกระดาษหรือว่าสติกเกอร์ได้ค่ะ แล้วก็มีลิ้นชักให้เราทั้งหมด 2 อัน แล้วก็ที่เห็นเป็นช่องๆด้านซ้ายมือค่ะ เขาเอาไว้สำหรับใส่ปากกานะคะ แล้วก็ของที่อยู่ในถุงอันนี้นะคะ จะเป็นของกระจุกกระจิกค่ะ น้องจะเป็นโมเดลแล้วก็เป็นโซฟานะคะ พิงจะเอามาตกแต่งบ้านไมเมเนี่ยค่ะ พอเราเอามาวางไว้ในบ้านไมเมน้องก็จะน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เหมือนบ้านจิ๋วๆย่อส่วนเลยเนาะสำหรับชิ้นสุดท้ายในกล่องนี้นะคะ ก็คือตัวปั๊มนะคะ ตัวปั๊มอันนี้ก็จะมีไมเมคุโรมิแล้วก็ชินามอนโลค่ะ เขาก็จะมีหมึกในตัวมาให้ด้วยนะคะ เราไม่ต้องซื้อหมึกแยกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลองปั๊มให้ดูแต่ละลายนะ ปั๊มลายแรกก็จะเป็นน้องชินามอนโลนะคะ น้องคุโรมิแล้วก็น้องไมเมค่ะ แต่ละลายก็คือน่ารักมาก ไปต่อกันที่กล่องต่อไปเลยค่ะ บอกแล้วค่ะว่าช่วงที่หายไปเนี่ยช้อปปิ้งหนักมากจริงๆ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องขอพิกัดพิงนะคะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยพิงก็ไปขอซื้อเขามาอีกทีนึง ส่วนใหญ่พิงก็จะไปขอซื้อคนที่เขาเลิกสะสมแล้วค่ะ หรือว่าเป็นของมือสองนะคะ ก็เลยจะไม่มีพิกัดให้นะ กล่องนี้พิงก็จะได้เป็นกระปุกออมสินของน้องไมเมค่ะ แล้วก็ลิ้นชักด้านหลังที่เป็นไมเมก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ มาต่อกันกล่องต่อไปเลยนะคะ พิงไม่แน่ใจว่าเปิดไปกี่กล่องแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่ามันเยอะมากๆเลย ยังไงทุกคนก็ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะ อย่างที่พิงบอกกับทุกคนตลอดนะคะ ว่าของที่ซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมือสองหรือไม่ก็เป็นของที่เจ้าของเขาเลิกสะสมแล้ว ซึ่งในการซื้อของแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องรับสภาพให้ได้ใช่ไหมคะว่าของที่ถึงมือเราแล้วเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบางครั้งก็เจอดีบางครั้งก็เจอแบบนี้ แต่ว่าเนื่องจากอันนี้เนี่ยเจ้าของเขาถ่ายให้พิงดูอยู่แล้วนะคะ ว่าสภาพของมันเป็นแบบนี้พิงก็โอเค ค่ะ ก็เลยเอามาสภาพของเนี่ยอาจจะเลอะเทอะหรือว่าเลอะฝุ่นหน่อยนะคะทำความสะอาดก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อกันที่กล่องนี้เลยนะคะ
คือ มา
อยากจะบอกว่ากล่องนี้ใหญ่มากแล้วก็ของเยอะเหมือนกันค่ะ มีประมาณ 5-6 ชิ้นเลยความที่ของเยอะนะคะ
ด้วย
ก็คือเลือกแกะไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะแกะชิ้นไหนก่อนดีขอเป็นชิ้นนี้ก่อนแล้วกันเป็นตุ๊กตา My May แม้ว่าพิงจะชอบ
ถึง
My Melody มากนะคะ ทุกคนแต่ว่าของที่พิงไม่ค่อยสะสมเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาค่ะ นานๆทีจะซื้อที่ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหวี
ชิ้น
My May นะคะ พิงซื้อมาเพราะว่าพิงไม่แน่ใจว่าตัวเองมีหรือยังค่ะ สรุปก็คือซ้ำนะคะ ทุกคนมีอยู่แล้ว1อันนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่พิงต้องรีบมาลงคลิปนะคะ
และ
เพราะว่าพิงจำไม่ได้ว่าตัวเองสั่งอะไรไปแล้วบ้างค่ะ กลัวว่าจะซื้อซ้ำอีกก็เลยรีบมาลงคลิปดีกว่าชิ้นต่อไปก็จะเป็นแก้วเซรามิกของน้อง
ชิ้น
My Melody ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันฮาโลวีนนะ ไม่ได้ซื้อมาใส่น้ำนะ ซื้อมาใส่ของชิ้นต่อไปก็น่าจะหาซื้อได้ในช็อปนะคะ
ชิ้น
ทุกคน เพราะว่าพิงก็ pre-order มาเหมือนกันค่ะ น้องเป็นโมเดล My May แรกที่เห็นนะคะ
ตอน
น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ไม่คิดว่าน้องจะตัวเล็กขนาดนี้ค่ะ น้องเป็นโมเดลที่เปลี่ยนเสื้อได้ด้วยนะเซตนี้เขาก็จะมีชุดมาให้เรา2ตัวนะคะ
ใน
เป็นตัวที่ใส่อยู่กับตัวที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ จะเรียกว่าโมเดลก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าน้องมีพวงกุญแจค่ะ น่าจะเรียกว่าพวงกุญแจน่าจะถูก พอได้มาครั้งแรกก็คือไม่ค่อยเห่อเลยค่ะ จับน้องนั่งโซฟาแล้วก็จับน้องตั้งแบบนี้เลยน่ารักอะปาปาปาทุกคนเราไปต่อกันที่ชิ้นต่อไปนะคะ ก่อนที่จะ move on เป็นวงกลมค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นชิ้นที่ตัดสินใจนานมากๆเลยนะคะ ว่าจะเอาดีหรือเปล่าสรุปก็เอามาแล้วกันน้องคนนี้จะเป็นโมเดลกำมะหยี่ค่ะ
น้อง
ทุกคนอยากจะให้ทุกคนเห็นกำมะหยี่ชัดๆนะคะเนื้อสัมผัสคือมันนุ่มมากแล้วก็ฟินมากจริงๆ ที่สำคัญคือสวยมากคือตอนที่แกะพัสดุอะค่ะ
คือ
พิงแกะตอนกลางคืนนะคะ จะกรี๊ดก็กรี๊ดดังไม่ได้นะคะ กลัวข้างห้องจะรำคาญเอาประโยชน์ของน้องไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไป
ทุกคนเอาตั้งไว้ที่โต๊ะสวยๆนะคะ แต่ว่าพิงอะค่ะ เคยมีโมเดลที่เป็นกระปุกออมสินอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นกำมะหยี่เหมือนกันพิงก็เลยซื้อมาคู่กันปาปาปาทุกคน move on ไปกล่องต่อไปเลยนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายกล่องที่เรายังแกะไม่เสร็จค่ะ มาต่อกันที่กล่องนี้เลยหลังจากที่เราแกะกล่องใหญ่ๆไปเยอะแล้วนะคะ
หลัง
มาแกะกล่องเล็กกันบ้างค่ะ น้องคนนี้ก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษของ My May พิงจะลองหนีบกระดาษให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นไดอารี่ของ My May ที่พิงมีค่ะ ลองหนีบกระดาษดูแล้วน่ารักมากนี้ก็จะมีแต่คำว่าน่ารักน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ
คลิป
อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ ก็ของมันน่ารักจริงๆอะถ้าตอนเด็กๆคุณครูถามว่าโตขึ้นไปอยากจะเป็นอะไร อยากจะบอกว่าอยากจะเป็นเศรษฐีค่ะ อยากจะมีเงินซื้อของเยอะๆ และนี่ก็คือเหตุผลที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะซื้อของมาเปย์ตัวเองนั่นเองค่ะชิ้นที่กำลังแกะอยู่นะคะ
ชิ้น
น้องก็จะเป็นคลิปหนีบกระดาษของ My May เหมือนกันค่ะ ชิ้นนี้น่าจะยังหาซื้อได้ในช็อปอยู่นะ พิงก็ลองเอามาหนีบกับไดอารี่ดูนะคะ ทุกคนจะได้เห็นถึงความมุ้งมิ้งแล้วก็น่ารักค่ะ เป็นการป้ายยาไปในตัวใครที่ดูคลิปพิงอยู่แล้วโดนป้ายยาบ้างไหมคะ
มี
อยากรู้จังเลยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะกี้เพิ่งบอกว่าเราจะแกะพัสดุแต่กล่องเล็กๆใช่ไหมคะ
เมื่อ
เผลอแป๊บเดียวมีกล่องใหญ่มาให้แกะอีกแล้วค่ะ กล่องนี้ก็คือใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะ แล้วก็มาจากเจ้าเดิมเลยค่ะ ที่พิงไปขอซื้อเขามากล่องนี้พิงก็จะได้ปากกามา2แท่งนะคะ
ใน
แท่งแรกก็จะเป็นน้องพุ่มๆมาค่ะ ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วน้องก็คือนุ่มนิ่มมากส่วนปากกาแท่งที่2ที่ได้มานะคะ
ส่วน
น้องเป็นปากกาโคมไฟ ค่ะ เราสามารถเปิดไฟให้น้องได้ด้วยนะคะ ดูดิน่ารักไหมคะ น้องเหมือนกระสือเลยน้องน่ารักจริงๆค่ะ
แต่
อย่าบูบี้น้องนะ นอกจากน่ารักแล้วน้องยังใช้งานได้จริง ๆด้วยนะคะ ถ้าหมึกหมดก็สามารถเปลี่ยนไส้ได้ด้วยค่ะเราไปต่อกันที่ของชิ้นต่อไปนะคะ
เรา
ของชิ้นนี้ก็คือน่ารักอีกแล้วค่ะ ที่ร้านก็แถมมาให้นะคะเดิมทีแล้วนะคะ
เดิม
ชิ้นนี้เขาจะเป็นที่ใส่ปากกาแล้วก็มีสมุดโน้ตเล่มนึงค่ะ แต่ว่าสมุดโน้ตหายที่ร้านก็เลยแถมมาให้ค่ะส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นอะไรคะทุกคนรู้ไหมน้องเป็นกระปุกออมสินนั่นเองค่ะ
ส่วน
แต่ไม่กล้าเอาตังค์ไปหยอดเลยอ่ะเพราะว่าน้องน่ารักกลัวน้องจะพังต่อกันที่ชิ้นนี้นะคะ
มา
ชิ้นนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงทายไม่ถูกแน่เลยค่ะ พอพิงก็ทายไม่ถูกเหมือนกันว่าน้องคืออะไรน้องเป็นลูกกลิ้งเก็บฝุ่นนั่นเองค่ะ
น้อง
มาในรูปแบบโมเดลรถไมเมนะคะ อยากจะบอกว่าน้องเก็บฝุ่นได้จริงๆนะ เราสามารถลอกแผ่นด้านล่างอะค่ะ แล้วเราก็กลิ้งไปบนโต๊ะได้เลยจะมาลองสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าไม่น่าจะหาซื้อได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นงานสะสมของแม่ค้าคนเก่า ถ้าตัวลูกกลิ้งเก็บฝุ่นมันหมดอะค่ะ เราสามารถเปลี่ยนไส้ด้านในได้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆ นอกจากจะน่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ ด้วยมาต่อกันที่กล่องต่อไปเลยค่ะ
มา
มีใครนับทันบ้างคะว่าพิงแกะไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วสำหรับพิงนะ พิงจำไม่ได้เลยค่ะว่าแกะไปกี่กล่องแล้ว ของชิ้นแรกที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็คือโซฟาด้านหลังอะค่ะ ทุกคนเป็นโซฟาที่อยู่ในบ้านนะคะ เข้ากับโมเดลบ้านเราเลยเนาะส่วนชิ้นที่
ส่วน
2 ที่ได้มานะคะ น้องก็จะเป็นเหมือนรถไฟค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ สามารถจดงานได้ด้วยมาถึงพัสดุกล่องสุดท้ายนะคะ
มา
น่าจะกล่องสุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกคนและเป็นพัสดุที่กล่องใหญ่ที่สุดในบรรดาที่แกะมาเลยค่ะ
และ
เดี๋ยวมาดูของด้านในกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างของกระจุกกระจิกเยอะมากๆ มาเริ่มแกะกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ น้องคนนี้ก็จะเป็นหวีค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าพิงค์เนี่ยซื้อหวีมาซ้ำอีกแล้วไหนๆก็ซื้อมาซ้ำแล้วใช่ไหมคะ
ใน
ไม่เป็นไรค่ะ ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็ได้ใช้อีกนั่นแหละค่ะ
ก็
ทุกคนเป็นคำปลอบใจสำหรับคนที่ซื้อของมาซ้ำนะคะเพราะทำอะไรไม่ได้ค่ะ ซื้อมาซ้ำเองอะเนาะของที่อยู่ในนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกมุ้งมิงมุ้งมิงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอลเลกชันเดียวกันทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้ที่แกะไปนะคะ
อัน
ก็จะเป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิกค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะ น่ารักเนาะเป็นโมเดลก็ได้เป็นกระจกก็ได้คนรู้ไหมคะในบรรดาของไมเมที่พิงซื้อมาเนี่ยพิงไม่เคยงงชิ้นไหนนอกจากชิ้นนี้เลยค่ะ
ทุก
เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ค่ะทุกคนน้องจะมีฝาด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนหม้อหรือว่าอะไรสักอย่างนึงอ่ะมีใครรู้บ้างว่าของชิ้นนี้คืออะไรพิงไม่รู้จริงๆด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ
แต่
ก็เลย F มาก่อนนะคะ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวค่อยศึกษาเอาทีหลังใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะก็เมื่อกี้ที่ร้านแถมดินสอมาให้แท่งหนึ่งด้วยนะคะ
แล้ว
ส่วน 2 แท่งนี้จะเป็นปากกาที่พิงซื้อมาค่ะ หายากแล้วนะคะ 2 ลายนี้ส่วนใหญ่ปากกาของ
ส่วน
Sanrio หรือว่า My Mate ที่พิงซื้อมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหัวมันทู่พิงเขียนไม่ค่อยถนัดแต่ว่าปากกาของ Sanrio สามารถเปลี่ยนไส้ได้นะคะ ไว้พิงซื้อไส้มาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะมาใช้ให้ทุกคนดูค่ะแล้วก็อันด้านล่างที่อยู่ข้างๆปากกานะคะ
แล้ว
น้องก็จะเป็นตลับใส่ของกระจุกกระจิกค่ะ เอาไว้ใส่พวกคอนแทคเลนส์หรือว่าขนตาปลอมส่วนของชิ้นที่แกะมาเมื่อกี้นะคะ
ส่วน
ก็น่าจะเป็นพวงกุญแจไมเมค่ะ แล้วก็ของชิ้นนี้ก็น่าจะเป็นกระปุกออมสินค่ะนี่ก็คือพัสดุที่พิงแกะใน
และ
EP นี้นะคะ จะบอกว่าเยอะมากๆเลย มีใครชอบดูคลิปแกะพัสดุแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลยนะคะในบรรดาของที่พิงแกะวันนี้ทุกคนชอบชิ้นไหนมากที่สุดคะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับพิงนะ
ใน